โอ้โห ทนไม่ไหวแล้วครับ แฟนบอลของหงแดงลิเวอร์พูลต้องยอมนะครับ เซฟไม่ไหวจริงๆครับ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ครับ เกมรับห่วยแตกจัดเลยนะครับ รั่วสุดๆเมื่อคืนนี้ โอ้โห โดนทัวร์ลงเละนะฮะ ก็คือว่าแฟนบอลของหงแดงลิเวอร์พูลครับ ออกมาแสดงความคิดเห็นทางโซเชียลมีเดียเลย โดยปกป้องผลงานเกมรับของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ไว้ไม่ไหวอีกแล้วนะฮะ ก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเสมอกับไบรตันเมื่อคืนนี้ครับ สามประตูต่อสาม เจเก้นคล็อปก็ให้สัมภาษณ์ว่ากองหลังวัย ยี่สิบสาม ปีอย่างเทรนต์เนี่ยไม่ได้เล่นเกมรับได้ดีเสมอไป ซึ่งเขาเนี่ยโดนหั่นหลุดจากทีมชาติอังกฤษเพื่อเปิดทางกับรีซ เจมส์ของเชลซีไป แล้วแมตช์นี้ครับเมื่อคืนครับลิเวอร์พูลเนี่ยโดนนำก่อน สองประตูต่อศูนย์ ก่อนที่จะพลิกกลับมาแซงครับ สามประตูต่อสอง แต่ยังโดนทีเด็ดของเลโดทรอสซาครับที่ทำแฮตทริกตีเสมออีกรอบนึงจนต้องแบ่งแต้มกันไปนะครับแล้วหลังจบเกมนี้ครับสาวกเดอะคอปเนี่ยมาร่วมกันคอมเมนต์ถึงฟอร์มในนัดนี้ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ครับมีดังนี้เลย คนแรกครับบอกว่า ได้โปรดได้โปรด อย่าให้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เนี่ยยืนแบ็คขวาอีก เขาคือเบลลิงแฮมของเรา เขาคือกองกลางที่เราต้องการเป็นอย่างมาก เทรนต์เนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลแต่เขายังห่างไกลจากการเป็นกองหลังรั่วมาก คนต่อไปบอกว่าอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เล่นได้แย่ทั้งวัน สมองสมองไปแล้ว ความมั่นใจของเขาต่ำเตี้ยสุดๆ กี่ครั้งกันแล้วที่เขาปล่อยให้คู่แข่งวิ่งผ่านไปโดยไม่เห็น คนต่อมาก็บอกว่าช่วงหลังเทรนต์ตัดสินใจได้แย่มาก แล้วเฮนเดอร์สันก็ด้วย อีกคนก็บอกว่าเกมรับของเทรนต์นี่ทนดูไม่ได้จริงๆ อีกคนก็พูดผมใช้เวลาสี่อาทิตย์ปกป้องเทรนต์ก่อนที่เขาจะโชว์ฟอร์มแบบนี้ออกมา อีกคนก็บอกว่าผมจะไม่ปกป้องเทรนต์อีกต่อไป ไม่หาทำแล้ว ถ้าพูดแบบนี้ไปมีปัญหาอย่างแน่นอน โอ้โห อันนี้ก็คือคอมเมนต์กระแสตอบรับจากการเล่นของเทรนต์ในเมื่อคืนนี้นะครับ อืม ถือว่าโดนทัวร์ลงเลยนะครับ เกมรับเมื่อคืนของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ครับ ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ อืม ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กับการเล่นเกมรับครับ คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม